ฉันจะกอดเธอไว้ แม้นานสักเพียงไหน คนนั้นก็คือเธอ
กว่าจะได้ฉากพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆในซีรีส์ฟางเล่นไฟให้ได้ชมกัน ทีมงานและนักแสดงเนี่ยต้องตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ไก่นี่ยังไม่ขันเลยนะจ๊ะ อีกหนึ่งฉากหวานของหมอปรีดีและเปรี้ยว หลังจากทั้งคู่ตกลงคบกัน ก็เลยมีโมเมนต์ตื่นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันเนี่ยละจ้า นอกจากฉากนี้ทุกคนจะต้องตื่นเช้าแล้ว อีกหนึ่งอุปสรรคของการถ่ายทำก็น่าจะเป็นความหนาวเย็นของเขาใหญ่ที่ทำเอาพระนางสั่นไปทั้งตัวแบบนี้แหละค่ะ
ขอสลับแค่
ปวดมือแล้วค่ะ ฮะ
ไม่ไหว
พยายามแล้วไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้คือปวดไปถึงกระดูกแล้วแล้วเสื้อเชิ้ตด้วยครับ
เชื่อแล้วจ้าว่าหนาว ดูปากสิสั่นไม่ไหว ลงทุนยกกล้องถ่ายไปถึงเขาใหญ่ ช่วงเช้าแบบนี้ก็ต้องมีสั่นกันบ้าง แต่ภาพก็ออกมาสวย ถูกใจผู้ชมใช่ไหมล่ะคะ โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับซีรีส์ฟางเล่นไฟ
ฟางเล่นไฟ ครั้งแรกบนฟรีทีวี ทุกเย็นวันจันทร์และอังคาร เวลา 18 นาฬิกาทาง MONO29